ครับ วันนี้มีเพลงมาฝากนะครับ ชื่อว่าเพลงสูงยาวเข่าดีแต่ไม่ตีเข่านะครับ เป็นเพลงกระทบกระทั่งการเมืองนิดๆ นะครับ ไม่ได้ว่านักมวยนะครับ มวยไทยเราเก่งอยู่แล้ว ปลาร้าเดือดปุดๆ ลองฟังดูนะครับพี่น้อง สูงยาวเข่าดีไม่ตีเข่า มวยไทยเราค่ายดีน้ำดี ปล่อยให้ต่างชาติเขาหลอกเตะกินฟรี มวยไทยวันนี้เป็นอย่างนี้ได้ไง ด้วยกล้ามดีชั้นเชิงดีแต่กล้าต่ำ คะนงดำโดนต่อแล้วเป็นไง ไก่เชือกชั้นดีนั้นมีที่เมืองไทย พม่าตีนไวเตะหูเตะตา อย่ากล้าต่ำ อย่ากล้าต่ำ อย่า กล้าต่ำนะ คนไทยจ๊ะ คนไทยจ๊ะ คนไทยจ๋า ยกมือขึ้นปิดปากจมูกหูตา มาเป็นเวลาหลายวันหลายเดือน แขนยาวเข้าทีไม่ตีศอก มวยนอกฟันศอกเข้าเบ้าตา สรุปไปเลยพวกเอ็งไม่มีน้ำยา เป็นแค่ปลาร้าปุดปุดอยู่บนเตา ปลาร้าเดือด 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 ปุดปุด ปลาร้าเดือด <laughs> ดิน นาดอนมอบให้นะครับ เพลงนี้ ปลาร้าเดือดกับสูงยาวเข่าดีแต่ไม่ตีเข่านะครับพี่น้อง